สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้พามาเลาะท่งเลยค่ะ นี่ ท่งแต่ก่อนนะเลี้ยงควาย อันที่มาถ่ายแต่กันก่อนนะ แต่เพิ่นเกี่ยวข้าวนาปังนะ เกี่ยวข้าวนาปังแล้วกัน ฝนตกมาเนาะ บัดนี้น้ำก็มา บัดนี้เขาเจ้ามาจกคลองพร้อมมาให้เด้ แต่ก่อนมันสิบ่มีคลองหม่องนี้ มันสิมีเดินไปแบบนี้ บัดนี้น้ำขังไว้บัดนี้ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาเอาปลา เพิ่นมาขว้างแหกับเพิ่นมาตึกสะดุ้ง ก็เลยมาเบิ่ง เพิ่นตึกปลาได้อยู่บ่ เพิ่นสิเมือแล้วบ่ฮะ อันนี้เพิ่นสิเมือละ จะกลับบ้านแล้ว บ้านพี่เมืองน้องเพิ่นมาตึกปลา เพิ่นได้อยู่ ตึกปลาอยู่ท่ง อยู่ข้าง อยู่ป่า อยู่ดอน อยู่บ้านดอนเด้ ตะเว็นไปแล้วค่ะนี่ ตะเว็นเบิดละ ตะเว็นตกดินแล้ว อันเดเมือละเด้ เมือละ สิเมือละ เอ้า คือกำลังบอนน่ะนะ คือบอนแท้ สิเมือแล้วว่าซั่น จะกลับแล้วว่าซั่น เอ้า อันนี้เขามาตึกใส่กัน กำลังบอนได้ปลา ตึกสะดุ้ง ยกยอ ยกยอ ยกแล้วก็ยอ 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 ได้บ่
ได้ก็บ่หลาย
ปลายัง
ปลาขาว
ข้อยเห็นตั้งแต่เว็นพุ้นน่ะ ข้อยบ่ได้มา เพิ่นว่าไปแม่ไปหม่องนั้นว่าซั่น ข้อยเดี๋ยวบ่ได้มาเบิ่ง เอ้า ผู้ใดซั่น ใส่ปลา
ปลาขาว
นี่จ้ะ
ไม่ได้เยอะ ได้แต่ปลาขาว
แต่ปลาขาวสิ สะดุ้งเพิ่นได้อยู่บ่ สะดุ้ง ตึกสะดุ้ง เด้ออยู่บ่ เด้ออยู่บ่ <laughs> ค่ำแล้วติ ได้อยู่บ่ อันนั้นเด้ ปลาน้อยบ่ เฮ้อ ทีมานำกันบ่ มานำกันหั่นแหละ กะเตรียมเมือเลยติ ค่ำแล้ว ข้อยเห็นแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ผู้ ข้อยเห็นเพิ่นตึก เออ ได้พอกินนี่แหละติ ข้ามมาได้บ่ฮะ เจ้าข้ามมาได้บ่
แล้วก็ขึ้นโคกแล้ว ขึ้นทางแล้ว
ขึ้นทางติ พอมันเลิกอะนะ
ได้อยู่กับบ่หลายค่ะ ได้แต่พอได้กินแลงกินง่าย
พอแต่ได้กินแลงกินง่าย พอแต่ได้แลงได้ง่ายติ
ชีวิต
เต็มบ่ เต็มบ่
หาพอได้อันอาหารเช้าแลง
พอได้อาหารเช้าแลงติ
จ้า ได้ปลาขาว
เออ
บ่มาก็เฮ็ดจังใด อาหารเฮาก็หาไป หาได้ก็หาไป
เออ
ยามเห็ดออกก็หาเห็ด
เออเด้ ยามเห็ดก็หาเห็ดซั่น
จ้า ยามมีปลาเฮาก็ตึกปลา
มีปลาหาปลา ก็ได้การเนาะ มีปลาก็มีหนองน้ำเนาะ
จ้า หาปลาได้ เหลือกินแล้วก็ทำปลาร้า
โอ้ ได้ปลาร้าพร้อม
จ้า
โอ้ ผู้ดี
เฮ็ดปลาดุ้งปลาแดกไว้
เออ ได้ปลาร้าพร้อม
มีพี่น้อง
ปลาแดก
ซื้อกะเฮาก็ขาย ของเฮ็ดหมักปลาแดกไว้มันก็บ่ย่านมันเน่าเนาะ มันเป็นปลาแดกอยู่แล้ว
เออ ได้ปลาก็เฮ็ดปลาแดก อยู่พุ้นเพิ่นก็เฮ็ดปลาแดกได้เพิ่นแล้ว เฮ็ดปลาแดกพร้อมมาซั่น เก็บเมือละ บ่ทันเห็นเพิ่นยอ เพิ่นยอตะเวนพู้นจน
โอ้ย ยอตะเวนพู้นแหละ
ยอตะเวนพู้น
เด้ปลาก็ได้
ใส่คะ ถือว่าค่ำว่าซั่น
ว่าสิไปให้มันสุดแต่ผัดค่ำ
เออ
พี่น้องจากเมือ เด้ เออ มื้อใหม่จังว่ากันใหม่
มื้อใหม่จังว่ากันใหม่ติ ได้อยู่เด้ค่ะนี่ เพิ่นตึกค่ะเด้ ผู้เด้ ของบางใหญ่เด้อนี่เด้อดิ
มาไกลอยู่เด้อค่ะ
มาไกลอยู่ได้ติ
บ้านนาจารซิตี้
นาจารซิตี้
จ้า
โอ้ย บ้านพี่เมืองน้อง
ค่ะ
ไปอยู่มื้อน่ะฮะ
บ่
ไปหาเห็ด ไปหาเห็ด อันเห็ดช่วงสิหลายอยู่ ไปหาเห็ดได้เห็ด ได้
มันออกให้กินหลาย
ได้เห็ดได้ อันหาอยู่ท่งดอนเจ้าของนี่บ่เห็น บ่ได้ ไปหาอยู่หั้นน่ะ ส่งเห็ดหลายจังได๋ เพราะว่าอันบ่ทันเขาเจ้า อยู่หั้นน่ะไปได้เห็ด โอ้ แสดงว่าเห็ดหลายอยู่หม่องนี้วะ
โน่น ยายพุ่นละผู้หาเห็ดขาย
ผู้ใด
นั่น
ติ
คุณยายละ อันแม่ลำน่ะ แม่ลำน่ะ
หาเห็ดขายฮะ
หาเห็ดขาย
หาเห็ดเก่งติ
พอได้กินได้อยาก พอได้ใช้ประจำวัน ค่าน้ำค่าไฟ ลูกไปโรงเรียน
เออ ผู้ใด อันนี้ใหญ่อีหลีนะคะ ปลานี่ บ่ได้แม่นว่าขยายได้ใหญ่อีหลีหั่นเด้ ปลาตัวนี้นะ
มันถืกปลาตัวนี้กับปลาข่อ ปลาโดหันเพิ่นสีกระดุ้ง
ติ
ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วว่าสิยกให้วิดน้ำแล้วบัว
ปลาโดนะ
จ้า
โอ้ย ไปกระดุ้งว่าซั่น ปลาตองเนี่ยถืกกระดุ้งคือกัน
ค่ะ
เอาคือหมาเนี่ยใส่กระดุ้งหยัง
กะได้อยู่ค่ะ
กระดุ้งอันยักษ์ศอกนะ
อันนี้กระดุ้ง 8 ศอก
8 ศอก
2 เซน
8 ศอก 2 เซน
จ้ะ เป็นสองปาน ปานข้างในมันจะเป็นเซนครึ่ง
โอ้
เป็น 2 เซน
เออ
ถ้าเราจะไปยกอันแต่
ฮะ
เส้นไอ้ครึ่งค่ะ ก็ได้ มันก็ปลาน้อยเนาะ
เออค่ะเด้ค่ะ
ก็จะปลาใหญ่มาทาน
ผู้เดียวของบางใหญ่นะคะเด้ พุ้นเด้ ได้เครื่องของขอน เกือบขอนพุ้นนะ พุ้นนะ ปลาเพิ่นนะ
อาหารพื้นบ้านแหละนี่
อาหารพื้นบ้านแหละอันนี้ เหลือก็เอ็ดปลาแดก
จ้ะ
หากปลานี่ตัวงาม ปลากะดีนี่ตัวงามๆ
ปลาสด
ปลาสดๆ ทั้งนั้นเลย
ไอตอนที่ไปเขื่อนลำปาวนะ อู้ เป็นตาสะออน
บ่คะ
จ้ะ
โอ้ ไปพุ้นก็ไปบ่
ไปค่ะ
โอ้ เขื่อนลำปาวก็ไป
เห็นสาวอีสานบ้านนาเพิ่นไปถ่ายทำ
ค่ะ โอ้ เขื่อนลำปาว
ลงเฟซกัน ปลาขึ้นก็ไป
ค่ะ
แล้วปลาตึก ไปตึกปลาน้ำแดง
อ๋อ
ปลาน้ำแดง
ได้ขนาดแม่นบ่
ได้อยู่ค่ะ
อยู่ในบ้านนี่ก็มีคนไปเด้ เพิ่นก็ไป ไปมาอันตึกถือขนาดนั้นได้ โอ้ย ได้หลายกิโล ได้เป็นสอง ไปหลายถัง 10 ถังเลย
จ้ะ ไป
บัดนี้มาเขาเจ้าต้องให้เพิ่นกักโตไปเสือบ่ได้ ไปช่วงนั้นแหละ
มื้อใหม่ยังสิมาใหม่จ้ะ
จ้า มื้อใดเนาะบัดนี้
เพราะพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ มื้อใดเพิ่นว่างก็ให้เพิ่นพามาใหม่
โอ้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พ่อบ้าน มื้อใดพ่อบ้านจะให้เพิ่นพามาติ
จ้า
ปลาเพิ่นงามๆ ปลาคักขนาด มีแต่ตัวใหญ่ กระดุง โอ้ กระดุงอันนี้หมานเด้อฮะ กระดุงคัก ได้ปลาหลายๆ ได้ปลาเยอะ จนว่าอันขอนของเพิ่น ของมันใหญ่จนขอน ของนี่เด้เต็มบ่ของนี่ เฮ้อ ของนี่บ่ ฮะ เอ้า เสียงหยังฮะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวติ มันสิเกี่ยวค่ำแท้ โอ้ ของนี่ของแหแม่นบ่ของนี่ ของแหของนี่ว่าซั่น
บ่เบิ่งเบิ่ง
บ่เบิ่งเบิ่ง เอ้า คือตัวใหญ่ซั่น ปลาหยัง
ปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง
ใส่
อยู่ในนี่เลย
โถโถ ของนี้ว่าแต่บ่หมานได้ปลาขาว
ได้ปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง
ว่าบ่หมานได้ปลาขาวผู้ใดผู้ใด แหหยังคะนี่
แหนี่แหละ แห 2 เซนครึ่งนี่แหละ
2 เซนครึ่งพุ้นน่ะ มันได้ปลาขาวน้อยเพิ่นได้ผู้ใด เออ ปลาขาวน้อยเด้อ ว่าเจบ่หมานเด้อ โอ้ เขานาปลาแล้ว อ้าว ยังเกี่ยวข้าวบ่แล้วบ่คะ ข้าวกลาง ข้าว กข เนาะ เออ โอ้ย แต่ละคนเพิ่นได้ปลาเด้อฮะ แต่ตัวงามๆ ถ้าแม่นว่าอันนั้นแห้งเต็ก ถ้าแม่นว่าอันน้ำหลาย น้ำแก่งขึ้นแห้งสิได้ปลาหลาย อันนี้อันปลามันอยู่ในนี้ซื่อได้นี่ มันอยู่ในหนอง อันจักลอกจักแหลกอันนี้ มันบ่อันนั้น นี่ จักหลอกจักแหลกไปสิล่ะนี่ อันนี้มัน นี่ อันนี้มันมีน้ำ โอ้ มันมีน้ำ ถ้ามันมีปลา มันเลิกได้นี่ 6-7 เมตรพู้น เขาเจ้าจกลงไป 4 เมตรแม่นเนาะ 4 เมตร 5 เมตร 4-5 เมตร ค่ำละ กลับบ้านได้ เมื่อใดว่างมันมา ในป่า โอ้ ปลางาม ปลางามสะออนแล้วเนาะ ใส่พุ้นน่ะ ปลาเพิ่น ผู้หาเห็ดอัน หาเห็ดหมานขายฮะ หาเห็ดกับหมานติ
โอ้ย เพิ่นหาขาย
ติ
ประจำเลย ทีนี้รู้สึกว่าเพิ่น
ฮะ
เห็ดก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ได้
เจ้าไปหยังเด่น
ฮะ
มาซื้อปลาบ่
มาเบิ่ง มาเบิ่งปลา
ปลา
โอ้ เซียนเห็ด เซียนเห็ดมาตึกปลาโลด บ่ได้ว่าติ
เอามาเทอะไรมันสะของเจ้านะ
โอ้ ตึกเบิดมื้อบ่อันนี้
ก็หมดมื้อค่ะคุณแม่ แต่มาแต่บ้านอันหนองผือเพิ่นบ่ได้
มาแต่หนองผือสิ
ตึกแต่เที่ยงมานี้
ติ ตั้งแต่เที่ยงมานี่ โอ้ เอาน้ำแข็งแช่พร้อม
ก็ได้ สู้กลางคืนบ่ได้
เอา หาเห็ดกลางคืนติ
หาเห็ดกลางคืนได้
หากลางเว็นมันก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
เอา บ่ทันเพิ่นบ่ พอข่อยไปยังบ่ได้เนาะ บ่ทันเพิ่น บ่ทันเพิ่นการติ
เจ้าไปกลางเว็นเจ้าสิได้กิน
บ่ทันแล้ว เจ้าเอาเบิดแล้วกลางคืน
เออ บ่ทันแล้วติ บ่ทันแล้วเนาะ ดูดิ เอาเสื้อน้ำแข็งพร้อมได้หมดเลย
อยู่ไสล่ะ
น็อกน้ำแข็งไว้กับมื้ออื่น
กบมาหาได้เด้อ
มื้ออื่นยังได้คั่ว
จ้า
หมกไว้
จ้า เพราะว่าน็อกน้ำแข็งไว้แล้วเฮา
หมักไว้
เฮ็ดแบบเฮ็ดปลาแดก
เออ เฮ็ดปลาแดก ได้ขายปลาแดกพร้อมเลยติ
จ้า แล้วคือมีใครซื้อเฮาก็ขาย
มาหาเห็ด ไปหาเห็ด ได้เห็ด มาหาปลาก็ได้ปลาจัง
ได้ปลาขาวพุ้นน่ะ
ได้ปลาขาวพุ้นน่ะ เพิ่นได้ปลาขาวผู้ใด เอาหม่องใดปลาขาว
โอ้ย ปลาขาวเพิ่นตึกแห
อยู่นี่เพิ่นก็ได้ปลาขาวนะพุ้นน่ะ
เออ กับผู้นั่นล่ะ
โอ้ เอามาใส่ เอามาใส่นี่มันบ่ใส่ถังไว้ หมักไว้ติ
ใส่ถังไว้แล้วมันจั่งบ่เน่า
โอ้ เซียนเห็ดละโงกติ เซียนเห็ดละโงกได้อันนี้
พ่อข่อยได้ปลาบูดตัวหนึ่ง ปลาพี่อ้าย
ค่ำแล้วพอดี จะได้กลับบ้านแล้ว มืดแล้ว ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยเด้อจ้ะ เดินทางกะปลอดภัย ไปไสมาไสก็ให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า